สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะ เราพาทุกคนมาที่ตลาดต้นไม้สวนจตุจักรนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปทัวร์ในสวนจตุจักรนะคะ วันนี้จะมีไม้สวยๆไม้เทพๆไม้โบราณเยอะหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ พิกัดอยู่ที่เขตจตุจักรนะคะ กรุงเทพนะคะ ตลาดนัดมี 3 วันนะคะ วันอังคารพุธพฤหัส 3 วันนะคะ เปิดช่วงเช้าแล้วก็ปิด 2 ทุ่มนะคะ ถ้าท่านใดผ่านมาก็แวะชมได้นะคะ เดี๋ยวเรา เข้าไปกันเลยค่ะ ค่ะ ร้านนี้ไม้โบราณนะคะ ก็เยอะอยู่เหมือนกัน เจ้ากรุงไกเซอร์ เดี๋ยวเราเจอขุนแผนนะคะ ขุนแผน ขุนแผนกระถางนี้เท่าไหร่ล่ะคะ
นะครับคุณแผน 2,000 ครับ
ขุนแผนกระถางนี้ 2,000 นะคะ เดี๋ยวจะให้ชมราคา 2,000 นะคะ เขาเป็นฟอร์มกอนะคะ มี 4 ใบแล้วนะคะ นี่นะ ราคา 2,000 ค่ะ
ม่านนางพิมพ์ 1,500
ม่านนางพิมพ์ 1,500 ใช่ไหมคะอ๋อ
ครับ
อันนี้เป็นม่านนางพิมพ์นะคะ เขากัดสีสวยแล้วด้วย
สวยครับ
ค่ะ ก็มีอยู่ 3 ใบนะคะ เดี๋ยวจะให้ชมใบ ราคา 1,500 นะคะ ขออนุญาตนะคะ ขอ สวยเนี่ย สวยมากเลย
สวยมาก
ค่ะ ราคา 1,500 บาทนะคะ
ไก่สุดสงวน 2,500 ครับ
ไก่สุดสงวน 2,500 ที่ 2,500 นี้เขามี 2 ต้นนะคะ
สองต้นนะครับ
ค่ะ 2 ต้นในกระถางเดียวคือ
แล้วก็ ไซส์ตั้งแม่
อ๋อ ไซส์ตั้งแม่แล้วก็คือกัดสีเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับมีหัวพร้อมมีหัว
อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
โคสุภราช
เป็นโคสุภราชนะคะ ไม่ใช่ช้างเผือก
นี่ช้างเผือกใบบัวครับ
อ๋อ โอเคค่ะ จะแตกต่างกันเนาะ
นี่ครับช้างเผือกใบบัวมันจะต่าง
ค่ะ โคสุภราชนะคะ
คล้ายๆกันนะครับ
ความแตกต่างของเขานะคะ นี่ อันนี
แตกต่างต้รงลายใบครับ
เป็น ช้างเผือกใบบัว อันนี้เท่าไหร่ล่ะคะ
ขอขายอยู่ 1,000 ครับ
1,000 บาทนะคะ กระถางนี้ 1,000 บาท อยากจะบอกนะว่า
มีลูกเยอะเลยครับ
1,000 บาทเนี่ย
ขยายพันธุ์เยอะเลย
เยอะมากเลย เยอะมากเลย หลายกอมาก
มีหัวด้วยครับหัว
ค่ะ
นั้นกรุงไกเซอร์ครับ
เป็นกรุงไกเซอร์กรุงไกเซอร์นี้ที่ใบใหญ่ๆเนี่ยค่ะ อันนี้
ใบเป็นศอกเลยครับ
เท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
พันเดียวพันเดียว
1,000 บาทนะคะ
ไซส์ตั้งแม่ครับ
ไว้ตั้งแม่ 1,000 บาท
ไซส์แม่พันธุ์ครับ
อันนี้พิกัดอยู่ที่
จากโครงการ 9ครับ
จตุจักรค่ะ โครงการ 9 นะคะ แวะมาชมได้นะคะ คุณลุงไม่มีส่งออนไลน์ไม่มีอะไรใช่ไหมคะ
ครับครับขาย
ต้องมาซื้อด้วยตัวเองที่จตุจักรนะคะ
มีเยอะครับมาเที่ยวได้
<laughs> ลายนี้สวยจังเลย อันนี้ชื่ออะไรเหรอคะ ประกายเพชร อ๋อ กระถางเท่าไหร่คะ อย่างเงี้ย 500โอ้ ประกายเพชรสวยมากเลยค่ะ กระถางละ500 บาท <laughs> มีถั่วขายด้วยนะคะ แวะชิมได้ค่ะ
ใหม่ๆสดๆไม่มีค้าง
ค่ะอ๋อค่ะ ที่ตลาดนัดจตุจักรนะคะ ไม่ใช่มีเฉพาะต้นไม้นะ เป็นอะไรเหรอคะ
เป็นอะไรเขาเรียกชื่อภาษาอังกฤษเป็นองุ่นนะคะ
เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
สวยดีค่ะเอาไว้เหมาะสำหรับจัดสวน
จัดสวนใช่ค่ะ
พวกอะไรพวกเนี้ย
เออ แปลกดีค่ะ
ค่ะ
อันนี้ขายต้นเท่าไหร่คะ
ขาย1,500ค่ะ
1,500 บาทนะคะ นี่กระถางใหญ่เหมือนกันนะคะ
เอาสำหรับเอาไว้ตามบ้านโคนหินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวยสวยดีสวยค่ะใช่สวยจัดสวนหย่อนสวยค่ะ
อันเนี้ยสวย
จะให้ดู อ๋อ อันนี้เป็น
เล็บคุดตัวใหญ่มาก
เล็บคุดค่ะ เล็บคุดนะคะ มีเล็บคุด
ตัวใหญ่มากสำหรับ
ค่ะ
เอาไปตั้งในบ้านสวยๆ
อื ม ค่ะ ก็จะมี
อย่าถามนะว่าต้นอย่างอื่นขายไปหมดแล้ววันนี้ขายบุษราคำได้ขายกระดาษด่างได้
เสน่ห์จันทร์ อ๋อค่ะ
อันนี้ปกติบอลอ่ะมันจะด่างสีขาวใช่ไหมคะ
อันนี้คือ
แต่อันเนี้ย
ค่ะ
เป็นด่างลายขนนกอะค่ะ
อ๋อ อันนี้คือที่ว่าด่างลายขนนก
ใช่ เขียวลายขนนก
เขาเรียกบอนอะไรคะอย่างนี้
ก็บอล กระดาษขาว
บอนกระดาษขาว
แต่มันกลายเป็นลายขนนก
อ๋อ กลายพันธุ์นะคะ ก็เป็นลายขนนกมาอย่างนี้เลย
ค่ะ
ต้นนี้อยู่ที่เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่พี่50,000 5,000
5,000 บาทนะคะ
ให้แพง
ราคานี้อยู่ที่สวนจตุจักรนะคะ มาดูได้เลยนะคะ ก็ปกติมาขาย 3 วันใช่ไหมคะ ก็อังคารพุธพฤหัสนะคะ แวะมาชมได้เลย
ขายจะหมดแล้วค่ะ ขายจะหมดตั้งแต่เมื่อวาน
อ๋อ เดี๋ยวจะให้ชมลายนะคะ นี่เป็นลายขนนกนะ
อืม
ไก่ตัวงามอย่างเงี้ยค่ะ
ไก่ตัวงามมี 500มี300ค่ะ
ไซส์เนี้ย โอ้เหรอ อย่างนี้
แล้วก็ อันนี้800ค่ะ
ต้นนี้800นะคะ แล้วก็จะมีไซส์นี้ที่
500ค่ะ
500บาท
แล้วก็มีด้านข้างนะคะเล็กๆ300อย่างนั้นค่ะ
อ๋อมี
มีหัวทุกต้น
อันนี้คือต้นละ300บาทนะคะ ราคาดีมากเลยต้นละ300บาทนะคะนี่
แต่มีหัวทุกต้นเฮียลองเอานิ้วจิ้มดูได้เลยมีมือมีน้ำให้ล้าง
อันนี้
ยังไงก็ไม่ตาย
ต้นละ 500นะคะ แล้วก็จะ
คือเล็กๆเนี่ยเขาเริ่มกัดเลยครับเนี่ยเฮียดูดิเขาเริ่ม
มีไกรทองประเสริฐ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูต้นแม่ ต้นแม่เป็นอย่างนี้
อ๋อฟอร์มเขายังไม่นั่น
มีใบเขาสวยกับเริ่มกลับนะคะ อันนี้คือเริ่มกลับนะคะอันนี้คือสวย
แล้วแต่ว่า ใบที่เขาขึ้นมาใหม่
กระถางแม่อย่างนี้ขายไหมคะ
บางทีใบขึ้นมาใหม่จะสวยกว่าใบเก่าอีก
อันนี้ขายอยู่ 5,500 ค่ะ มีใบใหม่ล่าสุด
ขาย 5,500อ๋อ อันนี้คือออกมาใหม่ล่าสุดใบนี้นะคะ
เริ่มจะฮาร์ป
เริ่มจะฮาร์ปนะคะดูนะคะ
ฟอร์ม เก่าเนี่ยเฮียว่าสวยแล้วแต่ถ้าเขาทิ้งใบแล้วเนี่ยที่ขึ้นมาใหม่สวยกว่าฟอร์มเก่า
นี่ แล้วเดี๋ยวมาดูต้นเล็กต้นจิ๋วนะคะ ราคาเท่าไหร่มั่งอะคะ
ไอทองประเสริฐมี300 500 800
300ก็มีเหรอคะ โอ้โห 300ใช่ไหมคะหนึ่งใบนะคะ
มี 300
อันนี้เป็นไม้แคะหน่อแยกหน่อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แยกหน่อ
ถ้าอย่างนี้ล่ะคะ กระถางนี้ล่ะ
เท่ากันค่ะ300
300นะคะ ราคา
อย่างนี้ก็จะ500ค่ะ
ค่ะถ้าเป็นไซส์นี้นะคะ
ก็หน่อ
ให้ดูไซส์ก่อนไซส์นี้ราคา500บาทนะคะ อันนี้ก็500นะ ตัวนี้ก็เริ่มกัดอย่างนี้แล้วนะคะ นี่
มีปาเต๊ะ
ไก่ทอง แล้วก็มีปัตเต้ปัตเต้อย่างนี้ขายเท่าไหร่คะ
250ค่ะ
250บาทนะคะ เดี๋ยวให้ดูไซส์เนาะนี่2ใบนะคะ2ใบนะ250บาท ราคาหลักร้อยนะคะ วันนี้เรามาจตุจักร อันนี้ก็5อันนี้300เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้300นะ อันนี้คือกัดแล้ว300บาท วันนี้น้องอาจจะตากแดดนิดนึงนะคะ ก็เลยดูเหมือนแบบว่า เฉาแดดนิดนึง เพราะว่าแดดแรงมากค่ะ อย่างนี้กระถางเท่าไหร่คะเนี่ย
ใช่ค่ะอันนั้น800
800บาท ซึ่งเขาจะใหญ่ขึ้นมานะคะ ก็จะ เนี่ยอยากบอกเลยนะว่ากระถางนี้300โอ้โห น่าซื้อมากนะคะ ใครที่ยังไม่มีต้องมาเดินแล้วล่ะ
มีหงสุวรรณ
มีหงสุวรรณด้วย อ๋อ เดี๋ยวไปชม อันนี้หงสุวรรณไซส์จิ๋ว
ค่ะมีตั้งแต่200ขึ้นไป
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่200นะคะ บอก
ใช่นะตอนนั้นใช่นะใช่ครับเฮียไม่ต้องกลัวเขาขายอยู่นี่อยู่แล้ว
กระถางนี้ล่ะคะเนี่ยเท่าไหร่
อันนี้ 500ค่ะ
อันนี้500นะคะ มี4ใบ 4ใบ แล้วก็จะมีต้นนี้800นะคะ ต้นนี้ราคา800บาทนะคะ เดี๋ยววันนี้เราขอจับเลยนะ ให้ทุกคนชมเลยนะคะ เนี่ยว่าไซส์นี้นะ ราคาดีมาก แล้วก็จะมีกวนอิมนะคะ เป็นกวนอิม กวนอิมกระถางเท่าไหร่คะอย่างเงี้ย
มีตั้งแต่250ขึ้นไปค่ะ
ก
เล็กสุด250
วนอิมกระถางนี้นะคะ250บาท แล้วก็จะมี400 500นะคะ มีราคาที่แบบ อันนี้คือ ต้นนี้500คือใหญ่มากนะคะ เบอร์แล้วกันเนาะ
086 ค่ะ
086
991
991
0529
0529 นะคะ ถ้าสนใจไม้เนาะน้องเขาไม่ส่งออนไลน์นะคะ นัดรับที่จตุจักรหรือว่าใกล้เคียงได้นะคะ ก็สอบถามเข้ามาแล้วกันนะคะ เผื่อใครอยากจองอยากอะไรนะคะ เรามาชมกล้วยกันหน่อยนะคะ ราคา 70,000 ความด่างเขา ต้นนี้ 150,000ค่ะ อยู่ที่จตุจักรนะคะ เป็นแดงอินโดนะคะ กล้วยแดงอินโด ต้นนี้ 260,000 บาทนะคะ ก็คือเขามีต้นใหญ่แล้วก็มีต้นเล็กอยู่ด้วยนะคะ สายแคคตัสสวยๆค่ะ สวย ไหนคะ
1,000ค่ะ
อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะพี่
เป็นลูกไม้หมดเลยเหรอคะ
ไม่มีชื่อมีชื่อ
มีชื่อใช่ไหมคะ
มีชื่อจ้า
คือราคาเดียวกันหมดเลย
ใช่
แล้วข้างหน้านี่ล่ะคะ
200จ้ะ
ข้างหน้า 200มันก็มีชื่อเหมือนกันป่ะพี่
200
ต้นเล็กอะมันมีชื่อพี่แต่ว่าตอนเนี้ยยังบอกไม่ได้เพราะว่ามันจะต้นเล็กมันต้องรอให้มันออกหน่อยก่อน
มันเล็กไป
อ๋อ ราคา 1,000 บาทนะคะ ราคา 1,000 บาททุกต้นเลย ซึ่งลายเขาก็จะสวย
ต้นเล็กนี่ 200หมดเลย จ้าทุกต้นจ้ะ 200ทุกต้น
200 หมดเลยต้องไปลุ้นค่ะว่าจะเป็นอะไร
แต่อันนี้ก็เหมือนกัน
ค่ะ ก็จะแดงๆสวยเหมือนกัน 200 นะคะ ต้องไปลุ้นเอา ไม่รู้ แต่อย่างนี้ก็สวยนะคะ แต่อย่างนี้ก็คือ 1,000 บาทแล้วเนาะ เขาก็จะสวย อย่างเงี้ย
ใหญ่นี่ 1,000หมดเลยเหรอ
เหมือน
อันนี้นางไหม
คือเป็นไม้สวนนะคะ อยากบอกเลยว่าสวยมากนะคะ ถ้ามาชมจริงๆแล้วสวยมากกระถางใหญ่นี้คือขาย 1,000 บาทหมด
ไอ้พวกนี้มันมี
มีหัวตั้งแต่ต้นเล็กเลยพี่เพราะพวกนี้ไม้หัวหมดไม่ใช่ไม้เพาะเม็ด
เลยนะคะเป็นบอนที่เขามีชื่อแล้ว อย่างเงี้ยก็เหมือนไทยนิยมแต่แม่ค้าเขาก็อาจจะจำชื่อไม่ได้ทั้งหมดนะคะ
ต้นเล็กก็จะหัวเล็กหน่อยพอโตหน่อยก็จะหัวโตไปเรื่อยๆ บอลจะหัวโตไปเรื่อยๆพี่
พออย่างเงี้ยก็คือ 1,000 บาททั้งหมดเลย
ป้าหนูจะขายแต่ไม้หัว ไม่ได้เพาะเม็ด
แล้วก็จะเป็นไซส์เล็กเงี้ย
คะ
200 บาทหมดเลยนะคะ
พี่หนูลดไปแล้วนะ ปกติหนูขายอยู่1,200
มีนางไหมนะคะ เจอนางไหมกระถางนี้ 350 บาท เป็นลูกไม้นี่ก็ลูกไม้เยอะเหมือนกันนะคะ สับปะรดสีอย่างนี้3ต้นร้อยนะคะ 3ต้นร้อย ต้นละ 50 บาท ข้างในเป็นต้นละ 100 นะคะ สีสันสวย สดใสมากเลย อันนี้เราเจอนายทองเหม็นนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ ก็มี4ใบนะคะ มี4ใบนายทองเหม็น ชายชนหลายกระถางเลยนะคะ ชายชนที่นี่ เรามาร้านนี้เนาะเป็นร้านที่ขายไซส์ baby นะคะ เยอะเลย ที่นี่
ถามได้นะ
มีไซส์ baby ที่เยอะแยะเลยค่ะ มีสีกาญจนา
ถ้าเกิด
พญามนนะคะ
มันก็จะได้ทั้งสองทางเนาะ ถ้าได้ทุกทางมันเป็นวงกลมไงครับพี่มันวนเป็นวงกลม
รัตนสิน วันนี้นะคะเรามีโอกาสเจอหนุมานเผากรุงลงกานะคะ
เขากรุงลงกา
ฟอร์มนี้นะคะ นี่ประมาณนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใบเขานะคะ เขาบอกว่าของแท้นะคะ 100% อันนี้เจ้าของปล่อยอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะคะ
5,000ครับพี่
5,000 บาทนะคะ กระถางนี้นะคะ มีอยู่4ใบนะคะ 4ใบแล้วในราคา 5,000 นะคะ ก็เกือบจะตั้งฟอร์มได้ อันนี้ใช่ลูกๆเขาไหมคะ
อันนี้จะเป็นชุดเดียวกันซึ่งโตมาหนูเลี้ยงมาประมาณ4-5 เดือนแล้วครับพี่ ต้นมงต้นแม่เขาจะอยู่ที่บ้านมันจะรุ่นเดียวกันอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อย่างนี้ต้นเท่าไหร่คะ ถ้าอย่างเงี้ย
ราคาเท่ากันเลยครับพี่มันขึ้นอยู่กับใช่
5,000 5,000 ก็
ตัวนี้สีนี้ก็จะเข้มแต่ว่ามันจะมีหัวทุกต้นนะครับพี่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตัวแดงๆไปหมดแล้ว
อ๋อ ราคา 5,000 นะคะ แล้วก็จะมีหลายตัวเลยนะที่ร้านนี้ อันนี้เป็นกุมภกันใช่ไหมคะ
ครับ
กุมภกันกระถางเท่าไหร่คะเนี่ยกุมภกัน
ก็ถ้าไซส์นี้1,200 บาทจะมีหูอยู่ใต้ใบแล้วนะครับพี่จะเกิดดู
1,200 บาท ค่ะอ๋อ ก็คือมีหลายกระถางนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,200 บาทเนาะ เดี๋ยวเรามาชมไม้สวยนะคะที่ร้านนี้
ตัวนี้จะเป็น
ไม้สวย ชื่ออะไรคะ
สั่งนารายณ์
สั่งนารายณ์นะคะ
ไม้คนเขาจะไม่ค่อยรู้จักเวลากัดสีจะแดงแล้วจะมีจุดขาวขึ้น
อ๋อค่ะแต่ร้านแม่กุสุมาเยอะเลยนะคะ
พี่เก
มีไซส์ baby baby เต็มเลย ราชินีเงินแสนนะคะ
ลู กค้าเขาดูจากช่องพี่แล้วเขามาหาหนูเยอะมาก
อ๋อเหรอคะ
จริงอันนี้คือต้นแม่เขาเลยเป็นแบบนี้เลย
ค่ะ อ๋อนะคะ สั่งนารายณ์
100% ใช่ค่ะสั่งนารายณ์
อ๋อ โอ้โชคดีมากเลย
แต่เวลาต้นนี้สีขาวมันยังไม่ขึ้นมาเฉยพี่เวลานั้นมันจะแดงแล้วจะมีสีขาวขึ้น
ค่ะ ค่ะแล้วต้นนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
3,500ครับ
3,500 นะคะ ต้นนี้นะ
มีหัวถ้าเป็นไซส์อย่างเงี้ย1,200 บาทแต่ว่าสีมงสีมันจะไม่สวยแต่ว่าถ้าโตมาสวยเหมือนแม่แน่นอน
1,200 ยังไม่กัดใช่ เป็นไม้ผ่าหรือแยกหน่อ
เป็นไม้ผ่าครับต้นนี้จะเป็นไม้ผ่า
ไม้ผ่า อ๋อค่ะ อันนี้
อันนี้เป็นกลุ่มผักกันต้นเล็กครับพี่ 850 บาทนะครับมันเริ่มกัดขา
เป็น ค่ะ 850 บาทนะคะ อ๋อ อันนี้คือกัดแล้วนะคะ เริ่มชัด ต้นขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเนาะ นี่ 850 บาทนะคะ 850 บาท แล้วก็จะมีพระพันวษานะคะ มีเยอะ
จะ
เยอะมากเลยมีอะไรที่แนะนำมั่งคะ
มี วันทอง
โอ้
วันทองมันจะหายากแต่ว่ามาเป็นไม้ผ่านะพี่เพราะว่าต้นแม่มันหนูปล่อยไปแล้วต้นแม่
ค่ะ ค่ะ อันนี้วันทองไซส์ baby
วันทอง850 บาทถูกๆอันนี้คือราคาสำหรับลูกค้าที่มาจากเพจพี่นะ
850 นะคะ อ๋อ
อันนี้นะ
ขอบพระคุณค่ะ
ราคาแล้วก็ถ้าปกติหนูขายอยู่1,200 บาทแต่ถ้า
อ๋อ
ลูกค้าที่เขาเคยมาจากเขาก็จะบอกดูพี่มาไปคิดแค่850อันนี้คือต้นแม่ของเขา
ค่ะ อ๋อ ต้นแม่ ต้นแม่
ต้นแม่จริงๆเลยที่อยู่บ้านหนูใช่ค่ะพี่เป็นอย่างนี้เลย
ต้นแม่วันทองค่ะ อ๋อขอบพระคุณมากให้ชมต้นแม่ด้วยนะคะ พ่อค้าบอกต้นนี้ขาย1,200นะคะถ้า FC พรรณภามาซื้อนะคะให้850บาท
บอกใช่พี่
<laughs> ต้องบอกด้วยนะคะว่า
ให้ ให้บอกว่าเลยมาจากช่องนี้
FC ช่องพรรณภาขาเลาะนะคะก็จะ ลดให้นะคะที่นี่มีไม้ที่แบบว่า ตัวที่หายากหลายตัวนะคะ มีโคบุตรด้วยนะคะเป็นไซส์ baby สำหรับมือใหม่ที่แบบว่าเราต้องการสะสมนะคะเพราะว่าบอนสีเนี่ยบอนสีโบราณมันมีเยอะมาก
เออเช้ายัง
มีจุลพลนะคะจุลพลกระถางนี้เท่าไหร่คะ
จุลพลเท่าไหร่นะ650 บาท
650นะคะมีจุลพลด้วย
อันนี้จะเป็น รัฐ
แกไปแล้ว
รัฐ อะไรครับ
มีจักรธรรมนะคะ
โชว์
แล้วก็มีสงขลา
อันนี้จะเป็น
อันนี้รัตนสินนี่ตัวเทพนะคะตัวเทพ
รัตนสินครับพี่ใช่ แล้วถ้ามาจากเพจที่แค่2,000
2,000 บาท
จากปกติราคา2,500 บาท
2,500 ต้นนี้นะคะแต่ถ้าบอกว่าFC พรรณภานะคะต้นนี้ลดให้เหลือ 2,000 บาทเลยโอ้โหน่ารักมากเลยพ่อค้า
2,000 ใช่ จัดให้พี่เลยจัดให้พี่เลย
โอ้ยไก่ทองประเสริฐไก่ทองประเสริฐนะคะ
อันนี้650 บาทเริ่มป้ายด่างนะครับ
อ๋อเริ่มป้ายแล้วนะคะพ่อค้าบอก650บาทคือเป็นไซส์ที่แบบมือใหม่นะคะสะสมต้นเล็กๆนะคะก็ตามงบประมาณนะคะเราซื้อตามงบประมาณเนาะมีพิษณุโลก พิษณุโลกเท่าไหร่คะพิษณุโลก
เป็นบอลจังหวัดพิษณุโลกเท่าไหร่นะ1,500 บาท
1,500 บาทนะคะโอ้ มีบอลเขาเรียกตับจังหวัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับพี่เป็นตับจังหวัด
ตับจังหวัด มีพิษณุโลกมีราชบุรีนะคะราชบุรีแล้วก็สงขลานะคะแล้วก็จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะแม่ฮ่องสอน ศรี เศรษฐีสุพรรณมีนะคะ อันนี้เป็นเดือนตับเดือนนะคะ บอกเลยนะคะว่าท่านไหนที่อยากได้ไม้สวยๆหรือว่าไม้ที่แบบว่า ตัวที่หายากนะคะ แวะมาที่ร้านเจ๊ไก่บอนสีได้เลยนะคะ นี่นะคะ ร้านเจ๊ไก่บอนสีพิกัดอยู่ที่ ตลาด สวนจตุจักรนะคะ มีอังคารพุธพฤหัส3 วันใช่ไหมคะ
ครับพี่ ครับพี่
อยู่พิกัดอยู่ข้างมุมอะไรนะคะเนี่ย ตรงเนี้ย
ภูฟ้าครับ
อ๋อ อยู่ข้าง มุมภูฟ้านะคะนี่ร้านภูฟ้านะคะ
ครับพี่ภูฟ้า หรือว่าลูกค้าขึ้น MRT สถานีกำแพงเพชรมาเจอร้านเลยครับเดินออกมาเจอเลย
อ๋อ เจออ๋อออกจากสถานี
กำแพงเพชรเจอเลย
กำแพงเพชรก็จะเจอเลยนะคะ ร้านนี้นะคะ แวะมาชมได้นะคะ
เขาภูลังกาไปแล้วต้นเล็ก
ร้านเจ๊อ้อยปากแดงนะคะ บอกมีพริกกระเกลือ
วานทองที่ราชยัง
มีไม้หลายตัวเลยนะคะ
นางวังทองที่ราชยัง
มีสาวเชียงใหม่ มีพญามน มีพัทยานะคะ
ไซส์ใหญ่พี่เอาไปสามหัวได้เลย
มีดาวเพียงดินด้วยไม้หลายตัวเลย กระถางนี้นะคะ 3,500
ลงมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ
นี่ง้าวกวนอูนะคะ แล้วก็มีไก่สุดสงวนกระถางนี้นะคะ
ฮะต้นไหน
950 บาท
สั่งอะไรเหรอ
นี่เป็น ราคา100 บาทนะคะ น่ารักมากเลย ทำเป็นรูปหัวใจนะคะ เจอผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ กระถางนี้เดี๋ยวเราขอดูละ ยังไม่มีราคานะ ร้านนี้ไม้สวยมากเลย มีหลายกระถางเลยค่ะ หนุมานจองถนน เยอะเลย เยอะเลยนะคะ สีเบญจรงค์เศรษฐีมีทรัพย์ มงกุฎเพชรนะคะ ไม้สวยๆเยอะเลยไป
แกก็แกก็ให้ราคามาดีอยู่แม่ค้า
อันนี้บ่อเงิน 350 ไซส์ baby นะคะ ก็ราคาอยู่ที่ 350 บาท มีเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ลูกไม้นี่ก็คือไซส์เนี้ยก็คือ 350 บาทหมดเลย
50
อันนี้ชื่อตะวันแดงนะคะ ราคา 700 บาทเนาะ ก็จะมีไม้รวมๆหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ ไม้รวมๆ
สวยนะเนี่ย
อันนี้เหมือนม่านนางพิมพ์นะคะ แต่ไม่ใช่ ซึ่งเขาบอกเป็นลูกไม้นะ ต้นนี้สวยเหมือนกันนะคะ กำลังจะกัดแล้ว ราคา 400 บาทนะคะเนี่ย ทั้งหมดเลย
สวยเยอะเนาะ
ค่ะ
เอาไปแล้วเอาไหมพี่
สวย สวย สวย
สวยนะใบสวยเขาบอกว่าของไทยหมดเลยนะไม่ใช่ของจีนผสม
เอาเลยเอาเลย ค่ะ สวย สวย เป็นลูกไม้นะคะ 400 โตแล้วด้วย
ไก่ชนต้นเท่าไหร่เนี่ย
400นะคะ ให้ชม
13,000ไม่มีหัวนี่จะโดน
เราเจอนายทองเหม็นนะคะ ไซส์เล็กๆ น่ารักมากเลย ไซส์ baby นะคะ บอนไทยนะคะ จะเป็นไซส์ baby นะ มีเยอะมากเลย ต้นนี้เพชรพันล้านนะคะ สวยมาก เป็นลูกไม้เหรออย่างเงี้ย
เออใช่ครับเท่านั้นลูกไม้ครับ
ลูกไม้สวยนะเนี่ยอย่างเงี้ย
แต่บางต้นก็จะมีชื่ออันนี้ดาวพระศุกร์ครับ
อันนี้ ดาวพระศุกร์โอ้ สวย เชื่ออันนี้ 1,300เหรอคะ
เออใช่ครับกระบะนี้1,300ทุกกระถางครับ
ทุกกระถางเลย 1,300 นะคะ แล้วไอ้ที่ใส่ฝาครอบไว้อันนี้เป็น
อ๋อใช่ครับอันนี้เป็นส่วนโชติครับ
อ๋อ หนึ่งใบอย่างนี้เท่าไหร่คะ
ใช่ครับหนึ่งใบกับอีกหนึ่งหลอดครับ
ให้ชมนะคะ
ใช่
จะย้อนแสงนิดนึง
อันนี้ อันนี้ก็ลูกไม้ลูกไม้ชมพ
อ๋อลูกไม้ชมพ
ู ใช่อันนี้วันพฤหัส
ู วันพฤหัส กระถางเท่าไหร่คะ วันพฤหัส
วันพฤหัสนี้7,000ครับ
7,000 บาท แล้วลูกไม้อย่างนี้ล่ะคะ
ลูกไม้นี้3,000ครับ
3,000 แล้วใบเดียวอย่างนี้
อันนั้น15,000ครับ
15,000 บาทนะคะ ชื่ออะไรนะ
เออเพชรสุวรรณโชติครับ
เพชรสุวรรณโชตินะคะ โอ้ไม้ตัวเทพนะคะ
แล้วก็ตุ๊กแกครับอันนี้ตุ๊กแกหน้าเทพเลย
อ๋อเป็นตุ๊กแก ตุ๊กแกนะ
แล้วก็อันนี้ธาตุบางแก้ว
ค่ะ ตุ๊กแกเท่าไหร่คะ
ตุ๊กแก12,000ครับ
12,000 แล้วก็มีธาตุบางแก้วเท่าไหร่เนี่ย
ธาตุบางแก้วครับ อันนี้30,000ครับ
30,000 บาทนะคะ
อันนี้ก็ลูกไม้เหมือนกัน
ลูกไม้
ส่วนนี้เกษตรศาสตร์
เกษตรศาสตร์ค่ะ เท่าไหร่คะอย่างนี้
เกษตรศาสตร์4,500ครับ แล้วก็มีพริกกับเกลือไอ้กำลังดังเลย
4,500นะ อ้าวเหรอคะพริกกับเกลือเหรอ
ใช่ครับผม
เท่าไหร่คะ
พริกกับเกลืออย่างนี้2,000ครับ
2,000 บาทนะคะ แต่ดูต้นแล้ว ก้านมันไม่เข้มเท่าไหร่นะ
ใช่ครับจริงๆพริกกับเกลือเนี่ยมันมาจากมนต์สวรรค์แผงเขียวอะครับ
เดี๋ยวขอจับก้าน
บางคนคนส่วนมาก
ใกล้จะคริสต์มาสแล้วนะคะ ต้นคริสต์มาสออกมาเต็มเลยนะคะ สวยมาก วันนี้ อันนี้เราเจอเมืองพัทยานะคะ ตัวนี้ฟอร์มกัดเรียบร้อยแล้ว กระถางนี้ราคาอยู่ที่ 4,000 บาทค่ะ เขามีไม้หลายตัวเหมือนกัน เป็นลูกไม้นะคะ กระถางละ 350 หมดเลย ก็คือโตแล้วนะคะ แล้วก็กัดสีแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะเนี่ย อันนี้คือ350 บาทนะคะ กัดสีแล้วเรียบร้อยนะคะ มีเยอะเหมือนกัน แวะมาดูได้ค่ะ อยู่ที่จตุจักรนะคะ นี้ชายชนนะคะ คือไม่ป้ายนะคะ ราคาอยู่ที่800 บาทนะคะ แล้วก็จะมีไซส์นี้ราคา500 บาท ต้นใหญ่เหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ราคา800นี่นะคะ ราคา800 บาท ต้นใหญ่มากค่ะ นี่ก็เราเจอร้านบอนนะคะ ร้านนี้ ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ มีชายชนหลายกระถางเลย อุปกรณ์เยอะแยะมาก มีร้านขายกระถางเยอะมากค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้บรรยากาศเนาะ วันนี้เราก็เจอบอนสวยๆเยอะเหมือนกัน แต่บอนโบราณก็ไม่ได้เยอะมากนะ เขาก็มีให้ชมบ้างนะคะ ก็มีหลายร้านเหมือนกัน เผื่อท่านไหนอยากมานะคะ แวะมาได้นะคะ ตลาดนัดต้นไม้นะคะ เปิดวันอังคารพุธพฤหัสนะคะ3วันนะคะ เปิดแต่ช่วงเช้านะคะ ถึง2ทุ่มนะคะ แวะมาเที่ยวชมได้ มีไม้หลากหลายนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ตกแต่งสวนนะคะ ครบครันนะคะ แวะเข้ามาชมได้นะสำหรับคลิปนี้เราต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ